อีกหนึ่งแคคตัสที่ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้จักชื่อ นี่คือแมมบล็อคโคลี่นะคะ หรือ Mammillaria Spinosissima Un Pico Montrose นะคะ Montrose หรือว่าคนไทยเรียกกันว่าม่อนนะคะ เกิดจากการผิดปกติหรือว่าผ่าเหลานั่นเอง ถ้าเป็นต้นปกตินะคะ ก็จะเป็นแมม Spinosissima Un Pico ตัวนั้นนะคะก็จะไม่มีความ เขาเรียกว่าไม่แตกหน่อออกมาเยอะอย่างนี้ แล้วก็มีดอกสีชมพูนะคะ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นไม้ม่อนหรือว่าไม้พิการ ก็สามารถที่จะเติบโตและออกดอกได้ปกตินะคะ หน้าตาก็จะเหมือนกับผักบรอกโคลีนะคะ คนไทยก็เลยเรียกกันว่าแมมบล็อคโคลี่นั่นเองค่ะ ให้สีลำต้นที่เขียวสดใสนะคะ ต้นนี้ไม่ต้องเห็นดอกก็สวยแล้วค่ะ การเลี้ยงดูแลนะคะ ส่วนที่เราจะต้องระวังก็คือว่าอย่าให้เขาโดนแสงแดดจัดๆทั้งวัน เพราะว่าต้นอาจจะไหม้ได้นะคะ แดดควรจะเป็นแดดพลางแสงสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชั่วโมงแดดยิ่งยาวยิ่งดีนะคะ แมมบล็อคโคลี่ค่อนข้างที่จะโตไวค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเรามองใกล้ๆนะคะ เขาจะไม่มีหนามปกคลุม เพราะฉะนั้นควรที่จะระวังเรื่องแดดนะคะ แดดไม่ควรที่จะโดนแดดโดยตรงค่ะ หรือโดนได้ก็จะเป็นแดดเช้าๆนะคะ หรือเป็นแดดอ่อนๆช่วงเย็นนะคะ ไม่ควรที่จะโดนแดดจัดเลยนะคะ สายพันธุ์นี้ มีหนามอ่อนๆนะคะ ไม่ได้ตำมือถึงขั้นให้เราเจ็บได้ค่ะ การรดน้ำเราก็จะรดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มต้นเลี้ยงแคคตัสเนี่ย ไม่ควรที่จะรดน้ำทุกวันนะคะ สามารถเช็คดูได้ด้วยการยกดูนะคะ นี่คือเบื้องต้น ถ้าเบาๆเนี่ยก็คือเราก็ต้องรดน้ำแล้ว ถ้าหนักๆเนี่ยอย่าเพิ่งรดนะคะ หรือนะคะ ถ้าเราจะให้ชัวร์เลยนะคะ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นเลี้ยงก็หาไม้นะคะ ปลายแหลมจิ้มลงไปในดินแล้วก็ดึงขึ้นมา ถ้าดินที่ติดอยู่เนี่ย ดินที่ติดไม้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เป็นดินที่ยังเปียกอยู่ ก็แสดงว่าข้างในยังมีความชื้นอยู่ ให้เว้นการรดน้ำไว้ก่อนนะคะ อันนี้สามารถรดน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่าในไม้เนี่ยไม่มีดินที่เปียกติดขึ้นมาเลยค่ะ หรือถ้าอย่างไม่ได้จริงๆ เพื่อนๆก็สามารถรด ห้าถึงเจ็ด วันครั้งรดได้นะคะ รดก็รดให้ชุ่มไปเลยอย่างนี้นะคะ เป็นแคคตัสที่ดูแลไม่ยากนะคะ เท่าที่นกเลี้ยงมาเนี่ยก็ยังไม่เคยเน่า เป็นแคคตัสที่ไม่จุกจิกนะคะ ถ้าเลี้ยงแบบรดน้ำเวลาที่ดินแห้งเนี่ยก็ไม่เน่าแน่นอนนะคะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆ เพื่อนๆสามารถนำหน่อที่แตกออกมาด้านข้างนะคะ นำไปปักชำได้เลยนะคะ ขึ้นง่าย รากมาง่าย แล้วก็โตไวมากๆค่ะ อย่าลืมนะคะ หมั่นเปลี่ยนดินทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปีครั้ง ใช้ดินปลูกแคคตัสนะคะ ก็จะเป็นดินที่โปร่ง แล้วก็ระบายน้ำได้เร็วกว่าดินปลูกไม้ปกติค่ะ เพื่อนๆจะผสมเองหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวนกจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆได้เข้าไปดูนะคะ ว่าสนใจจะสั่งซื้อหรือว่าสนใจจะนำมาผสมเองนะคะ เพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีข้อสงสัยมีคำถามเกี่ยวกับแมมบล็อคโคลี่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามนกลงมาใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ